สวัสดีค่ะ 大家早上好 พบกับจูจูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเสนอเมนูปลารากพริกสูตรจูจูนะทุกคนขั้นตอนแรกเราก็เตรียมเครื่องเทศขิงข่าพริกมะกรูดกระเทียมผักแพ้วมาปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ เครื่องเทศของเราไม่ค่อยเยอะนะทุกคนเอามาปั่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปทอดปลาของเราก่อนนะปลาที่ตกมาจากเมื่อวานปลานิลนะคะไซส์ประมาณโลหนึ่งนะคะนะคะเราจะทอดให้กรอบเลยนะคะทุกคนเห็นไหมน่ากินมากๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนๆนะคะแล้วก็ผัดเครื่องที่เราปั่นเมื่อกี้ลงไปเลยนะคะน้ำมันก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะทุกคนโคเลงโคเลงผัดไปเลยจ้าทุกคนอ่าผัดให้หอมนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเติมด้วยมะเขือเทศที่เราหั่นไว้นะคะอ่าผัดมะเขือเทศลงไปนะคะอ่าผัดไปเลยจ้าทุกคนเดี๋ยวเราจะลงด้วยน้ำเปล่านะคะอ่าเติมน้ำเปล่าลงไปนะจ๊ะเมนูนี้เมนูง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วจีนซอสหอยนางรมนะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะแล้วก็ตามด้วยเกลือรสดีนะคะแล้วก็มีเต้าเจี้ยวเล็กน้อยนะคะอ่าตั้งแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะลงด้วยปลาของเรานะคะเอาปลาใส่ลงไปจ้าปิดฝาสักประมาณทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะเพราะปลาของเราสุกแล้วนะเห็นไหมคะน่ากินมากเลยค่ะทุกคนปลารากพริกสูตรจูจูมาแล้วนะคะคนไหนยังไม่เคยทำลองทำดูนะคะกดติดตามด้วยบ๊ายบายจ้าวันนี้